สวัสดีค่ะเอ่อ บังเอิญว่ามาเจอร้านช่างจุกคอกสเตนเลสนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยแวะเข้ามาดู พอเราได้ติดตั้งเสร็จแล้วอ่ะก็ถูกใจนะคะเอ่อทางทีมงานเอาใจใส่ดูแลลูกค้าเป็นอย่างดี แล้วก็ได้สีที่ถูกใจนะคะ จะเป็นสี powder coat ซึ่งมันวาว แล้วก็เป็นงานที่ละเอียดมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จบคลิปแล้วนะฝากกดไลค์กดติดตามงานอื่นๆที่เพจด้วยนะคะ หากลูกค้าคนไหนสนใจสั่งงานทางร้านเรา สามารถติดต่อสั่งงานได้สองช่องทางตามนี้นะคะ ทางเพจ Facebook ช่างจุกคอกเลสนครปฐมหรือว่าทางไลน์นะคะ G U N N E U N G มีจุดด้วยนะคะ